สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราครอบครัวตัว E นะคะ <laughs> เออเรามาเที่ยวคาราวานกันนะคะที่ Harlyn Sands นะคะ มาเที่ยวที่ใหม่ที่คอนโวนะคะ มาถึงที่คาราวานเราก็ทำการจัดห้องครัวนะคะ ลูกๆก็ไปจัดห้องนอนนะคะ เตรียมครัวไทยมาเต็มที่นะคะ ครัวอีสานพริกแห้งข้าวคั่ว น้ำปลา soy sauce ซีอิ๊วขาวยังคนมาปึ๊ดนะคะปลาร้าพร้อมนะคะผงชูรสพร้อมนะคะ หลายๆอย่างนะคะ เตรียมเครื่องปรุงมา หลังจากนั้นเราก็ค่อยไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวกันนะคะ ดูกันนะคะ อันนี้ที่เอามาจากบ้านนะคะ ที่เหลือในตู้เย็นเพราะเราจะมาพักกันประมาณแปดมื้อพุ่นนะคะ เอาจังใดก็ค่อยไปดูกันนะคะ ว่าเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างที่มาพัก holiday จังสินะโอ้พี่มากมากเลย เวลาทำกับข้าวแล้วมีความสุขมากเลย เอาขอบคุณฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ